ใจหายวาบ ราคาทองคำไทยพุ่งทะยานทำสถิติใหม่แบบไม่หยุดหย่อนแล้วคุณล่ะกำไรหรือขาดทุน วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ทองคำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบละเอียดเข้าใจง่าย แม้คุณจะเป็นมือใหม่ก็เข้าใจได้แน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนมีประเด็นที่อาจทำให้คุณต้องคิดหนักกว่าเดิมซ่อนอยู่ไปติดตามกันเลย บทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดย InterGold ข้อมูลณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที กลยุทธ์ มองเป้าหมายต่อไปที่ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ ประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาท แนวรับสำคัญ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ ประมาณ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท หากราคาลงมาแถวนี้อาจเป็นจุดที่น่าสนใจ แนวต้านสำคัญ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ ประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาท หากราคาทะลุไปได้มีโอกาสไปต่อ ข่าวเด่นประจำวัน ราคาทองคำในประเทศไทยสร้างปรากฏการณ์ เช้าวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาพุ่งขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทต่อบาททองคำก่อนจะปรับตัวลงเล็กน้อยมาอยู่ที่ราว หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แม้จะมีการย่อตัวบ้าง แต่โดยรวมแล้วแรงซื้อยังคงแข็งแกร่งมากราคาทองคำทำ all time high แทบทุกวัน ใครที่ถือทองอยู่ตอนนี้คงยิ้มแก้มปริแต่นักลงทุนทุกท่านควรช้อปปิ้งอย่างมีสตินะครับ เพราะการขึ้นอย่างรวดเร็วแบบนี้อาจตามมาด้วยแรงขายทำกำไรระยะสั้นได้เสมอต้องระวัง ทำไมราคาทองคำถึงพุ่งแรงขนาดนี้ มี ห้า ปัจจัยหลักๆ ที่เป็นแรงหนุนสำคัญ นโยบายภาษีจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทรัมป์ ประเด็นนี้จุดชนวนความกังวลเรื่องสงครามการค้าทำให้หลายคนมองหา สินทรัพย์ปลอดภัย อย่างทองคำเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเปรียบเสมือนหลุมหลบภัยทางการเงินในช่วงที่ตลาดผันผวน การกลับมาเปิดตลาดสหรัฐหลังวันหยุดโคลัมบัสเดย์ หลังจากหยุดยาวตลาดสหรัฐกลับมาเปิดทำการ ซึ่งอาจทำให้มีปริมาณการซื้อขายทองคำเพิ่มขึ้นได้ ปัญหา Government Shutdown ของสหรัฐ ความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจในสหรัฐจากปัญหา Government Shutdown ยังคงกดดันความเชื่อมั่น ทำให้คนหันมาถือทองคำมากขึ้น ความขัดแย้งอิสราเอลฮามาส แม้สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายแต่ราคาทองคำก็ยังคงยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่ง แสดงให้เห็นว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาค Macroeconomic Factors ยังคงเป็นแรงหนุนสำคัญ สัญญาณทางเทคนิคยังสวยทุก time frame ในมุมมองของนักวิเคราะห์ทางเทคนิคกราฟราคาทองคำยังคงอยู่ในทิศทางขาขึ้นที่แข็งแกร่งอย่างไรก็ตามต้องระมัดระวังแรงเทขายทำกำไรหากราคาปรับขึ้นเร็วเกินไป กลยุทธ์การลงทุนทองคำสำหรับแนวโน้มและกลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้นเป้าหมายของราคาทองคำโลกอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำส่วนเป้าหมายระยะยาวอยู่ที่ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งอาจส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศไทยพุ่งขึ้นไปถึงระดับ เจ็ดหมื่น บาทได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว้าว นักลงทุนระยะสั้น ควรทยอยขายทำกำไรเมื่อราคาปรับตัวสูงขึ้น และจัดสรรพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่รับได้ นักลงทุนระยะยาว หากราคาทองคำปรับตัวลดลง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ อาจเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อเพิ่ม สรุป ราคาทองคำยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่ง แต่การลงทุนทุกชนิด มีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนที่สำคัญ คือต้องลงทุนอย่างมีวินัยเข้าใจความเสี่ยง และอย่าปล่อยให้ความโลภเข้ามาครอบงำ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจมองว่าราคาทองคำใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้ว และอาจมีการปรับฐานครั้งใหญ่เกิดขึ้นได้ในอนาคต ในขณะที่บางคนยังคงเชื่อมั่นว่า ทองคำจะยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวคุณละคิดเห็นอย่างไร ข่าวตัวเลขเศรษฐกิจ InterGold InterGold ลงทุนทองคำแท่งราคาทองวันนี้ทองคำแท่งทองคำแท่งราคา สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งคลิกที่นี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินเตอร์โกลด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเพน ขีด แอคเคาท์ ขีด นิว สแลช คำถามชวนคุย คุณคิดว่าราคาทองคำจะไปถึง เจ็ดหมื่น บาทได้จริงหรือไม่ เพราะอะไร คุณมีกลยุทธ์การลงทุนทองคำอย่างไรในช่วงที่ราคาสูงเช่นนี้ แบ่งปันกันได้เลย คุณคิดว่าปัจจัยใด นอกเหนือจากที่กล่าวมา จะมีผลต่อราคาทองคำในอนาคต มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน